แรงนะแรงนะแรงนะ
โอ้ยพี่มันเข้าฟ้าเราโอ้ยนี่
ยัง
อ้าว surprise motherfucker
ตายโคตรไวเลย
คอมเมนต์ด้านบนบอกว่าอยากให้พี่ย่าทำทีม support ทั้งทีมได้ไหมคะ ก็ sup ทั้งทีมเหรอ มันจะออกมายังไงอ่ะ มันจะชนะยังไงอ่ะ คิดภาพไม่ออกเลย ก็ไหนๆก็ขอมาแล้วนะครับ ก็จัดให้ครับ มาดูครับว่า support ทั้งทีมจะเละแค่ไหน ไป อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตามกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับผม เราเจอนักล่าอสูร
เราเป็นอสูรใช่ไหม
เราเป็นอสูรได้อสูรนี่อสูรเก๊กก็โอเคครับทุกคนครับก็ support ทั้งทีมมันค่อนข้างยากมากๆนะเพราะว่า damage ในทีมมันไม่ค่อยจะมีให้เลือกเล่นเยอะสักเท่าไหร่ดังนั้นเวลาเราไปเจอทีมฝั่งตรงข้างโอกาสแพ้มันเยอะครับเดี๋ยวพวกผมจะพยายามเล่นให้ดีที่สุดละกันนะก็ตัวที่ผมเลือกมาในวันนี้ก็จะมีมาแองก้าเป็นตัวชูโรงตัวแบกนะครับเพราะ damage เยอะสุดแบ็คคุงเป็นคนเล่นนะ jungle เดี๋ยวผมจะเอาตีมี่ไปช่วย buff เงินให้เยอะขึ้น แล้วก็ช่วยสนับสนุนทีมให้เกิดแล้วก็ช่วย stun แล้วก็หลาย ๆ เรื่องนะ ก็ในส่วนของวันนี้นะครับ น่าเสียดายที่เราไม่ได้เอาอลิสมาเล่นเป็น carry ก็เอาเป็นตัวนี้ดีกว่า ผมว่าน่าจะ work กว่านะครับ เพราะว่าไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ damage มันเบาอะอลิสเอา rune tank หรือ rune เวทนะไอตีมี่นี่
แทงไปเลย
แทงไปเลย
โอเค งั้นเอาแทงมานะฮะ ไปลุย มาดูกันว่ารูปเกมจะออกมายังไงนะฮะ support นี่ส่วนใหญ่มันก็หนับหนุนมันอะมาแบ็คไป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 นี่ยืนไก่แบ็คเลยไหมหรือว่ายังไงต้องออกหนีไหม
ยิงกับผมเลยยิงกับผมเลยพี่
ยืน มันบูตตังเองถ้าเอาไอเทมซับ
เอา
เอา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 เสียเวลาดึงคลิปไปนู่น
เวนเอ้ยลากแมลงวันไปอื่น
ตีตีตี
ถ้าพี่ลัดคลิปมันจะได้ตังค์ไหม
ไปเลยพี่
ไม่ได้อย่ารัดอย่ารัดแค่ ช่วยตี
โอเคโอเคโอเคไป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 วิ่ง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 
ไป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 วิ่ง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 
ไป
มันหิวไปแล้วนะพี่ฮะ
ไป
ตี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 
โอ้
โคตรไว
อุส อุส อุส
โอ้โห
อุส
สไปร์ชิบหาย
อุส
ไปตีตัวอื่นรอเลยพี่
โอ้โหแม่งสามถูกลากกูออกมาเลย
เลนบนแตกไปหนึ่งฮะตอนนี้เรากำลังตั้งใจฟาร์มอย่างจริงจังครับก็แจกครับ
ตัง800ทำไมแบรนด์แม่งตังเยอะกว่าวะ ได้ค่าใช่ไหม
ได้ค่าสิ
ได้ค่ะ
ได้ค่าฝั่งเราไปแจกอะ
ป่าเขาเซฟิล่าดูเซฟิล่า
โอ้โห
ป่าเขา
อีกแล้ว
โดน
อ๋อมันฟิกเกอร์ปะ
อุ้ยไม่โดนเมื่อกี้เกี่ยวไม่โดนเกี่ยวไม่โดน
เทนแม่งรอตัดไม่ให้โค้เลยอะ
อืม
โดน
พี่ไม่รู้ช่วยไงแล้วว่ะ
แหวนแม่งตอดรัวๆ
ตายสวย
แตก <laughs> พี่ย่า ใจเย็นๆเด้อ
โดนลากไปแล้วนั่นไงว่าแล้ว
ใจเย็นๆพี่
ฉันกำลังจะตาย
ตายนะตายนะตายนะ
แบ็ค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 พี่ไม่มีเกิดอ่ะจะได้
กูเล่น
ulti ได้แต่ว่าถอยมาก่อนได้ป่ะ ถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยม มาก่อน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 มานึง
ได้ฟาร์มมันอยู่พี่ได้ฟาร์มมันอยู่ได้ฟาร์มมันอยู่
เอาแวน แวนตาย แวนตาย เอาดิเอาดิมึงอยู่ในนี้กูรู้นี่เนี่ย <chuckles> เฮ้ย
ได้สองตัวเลยเหรอเมื่อกี้
เออดิพี่จะปล่อยนกบินตามไป
ปล่อยนกบินตามไปจิกโอเคครับผมจะเป็นตัวเขาเรียกว่า
ตาย
support ที่ดีนะครับตอนนี้ทุกคนก็อาจจะเห็นผมมีบทบาทที่ค่อนข้างที่จะน่าเบื่อนะเพราะว่าเราต้องเลี้ยง
เฮ้ยบทบาทสำคัญ
jungle ของเรานะครับแต่ว่า late game แต่ผมจะออกเวทตอดที่แบบขี้กระจายอ่ะ
<laughs> ขี้หลุดออกมาด้วยพี่ปกติ
<laughs> หรือตูนนะทุกคน
พี่
โอ้ย
มา
ได้
เอาชักหน้า
มันจะไถมีล้าง
กูสามารถเลือกเกิดให้ใครได้บ้างอ่ะตัวเดียวใช่ไหม
มันเลือกตัวที่น้อยที่สุดในเวลาตอนที่มึงกดอะ
แล้วมารวมตัวกูเองไหม
รวม
ไปพี่รวมพี่
ถ้ามึงเป็นหนึ่งในสองเลือดน้อยสุดมึงก็จะโดน
มาพี่อ่ะ
โอเคได้ผมขอเป็น1ใน2ที่เลือดน้อยสุด
พี่ตังค์ผม2,000แล้วพี่
เอามันฟาร์มอยู่บนนี้มันฟาร์มอยู่บนนี้ back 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 เลนล่างโดนยำ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
อันนี้ อุ้ยโดนเราต่อจนตายพี่
ไม่เอาฟาร์มเอาฟาร์มเราก่อนดีกว่าเอามังกรไหมมังกร
พี่พี่
มังกรเล็กมังกรเล็ก
อย่าเพิ่งแจกเพื่อนๆพวกเรากำลังทำทีมให้ยิ่งใหญ่อยู่พวกคุณก็ต้องพยายาม save ตัวเองก่อนไม่งั้นสิ่งที่เราทำมามันก็จะ balance กันกับฝั่งตรงข้ามนะครับ
ฝั่งไอ้เป๊กจะนำฝั่งตรงข้ามไป1,000แล้วนะไอ้เหี้ยหมดปาก
เออนั่นแหละก็อย่าไปแจกดิไม่งั้นเดี๋ยวมันก็ตามไปแบ็คกลัวลังเลี้ยงเหมือนลูก
ได้นะแพทเลย
พ่อเลี้ยงหนูหน่อย
มีลูกเป็นปีศาจ
ขอตังค์หน่อยพ่อขอตังค์หน่อย
ไป มาเดี๋ยวพ่อไปเองตามมา
<laughs>
รู้จักไหมอ่ะอารมณ์เหมือนกูเป็นแบบคนดูดซ่วมในร้านทอง
พี่เราไปแก๊งคนอื่นดีกว่าพี่
เดี๋ยวขอบรูอีกสักตัวแล้วกัน
เฮ้ย
คุยกับตัวแล้วเราไปบนไปก่อนเลยพี่ไปก่อนเลยไปก่อนเลยก่อนเลย
โอ้ my god
ว้าเยอะชิบหาย
ตัวสวยอยู่พี่เดี๋ยวพี่
ไปกำลังไปกำลังไปกำลัง ไป
I want to your พี่แบ็ค
มา
เทเซียเจ็บพี่เทเซียครึ่งหลอด
เอาแทงแม่งเลย
แดนมาแล้วแดนมา สู้ใครไม่ได้สู้แทง
ใส่เลือดให้ทีมมังกรมังกรมังกรว่าย
ก่อนก่อนไปก่อนไป
เล่นล่างอ่ะไปเลยเล่นล่างไปเลยเล่นล่างไปเลยปล่อยไม่ต้องเล่นล่างไปเลยเล่นล่างไปเลย
สโลพี่สโล
เป็นการไล่ที่แบบเจ็บที่สุด
มันมาเลยเด้อ
เออไอ้ฮัทน่าจะเดินมาทัน
สวย ตังเท่าไหร่วะตังไอ้แบ็คไหนดูผลงานที่เราสาปั้นมันดิ
3,500
สาปั้นโอ้เยอะอยู่นะ
แล้วดูซิเวล่าเขาอะ
อย่า
เอาดิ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 มึงรู้จักตัวเลี้ยงป่ะเลี้ยงมันลูก
เอาตรงนี้เสร็จเอาตรงนี้เสร็จแล้วเราไปช่วยล่างเลย
ได้เลี้ยงมันลูกบอกเลยตังนี่แบบ full option
โอ้โดนอีกแล้วไอ้เหี้ยมันมา <chuckles> ลูกในป้อมอีกแล้วไอ้ย่ามึงดูดิไอ้เหี้ยนี่ขนาดกู
ไปละกู
<chuckles> มันไม่กลัวกูเลย
ผมเคลียร์กลางอยู่พี่
โอ้โห มึงดูสภาพกูดิ
เอาล่างนะเอาล่างนะ
เอาได้ดันล่างเข้าไปเลย
ไอ้ช้างดันกลางไป
ในเมื่อมันดันบนนักเราก็จะกดล่างมันให้ยับ
มันไม่กลัวกูเลยไม่มีคำว่าเกรงใจกูแล้ว
ฟาร์มมันอยู่ กลางพี่
ไปถอยไปช่วยไอ้ว่าไปหาชนะเลยไม่ไปกันป้อมก็พอไปกันป้อมก็พอไม่ต้องบวกไม่ต้องบวกกันป้อมพอ
จะวาร์ปไปได้
ผมเคลียร์กลางก่อนนะ
ไม่จริงๆควรว้าไปก่อนตั้งแต่ชนะมันบอกแล้วไอ้ฮัทไม่ต้องมาอยู่กับพวกกูหรอกเพราะกูอยู่กันสองคนได้ตัดสินใจเองเลยไม่ต้องรอคำสั่ง
อยู่เลย
ย่าไปกลางไปกลาง
ดูรูปเกมเอาเอง
เฮ้ยพี่มันเข้าฟ้าเราโอ้ยนี่จะ
พี่ย่า
อ้าว
เอ๋
surprise motherfucker
ตายโคตรไวเลย
จะเอ๋
เฮ้ยหลัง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 พี่ย่าพี่ย่าพี่ย่า
หลังเข้าหลังพี่มันเข้าหลังผมเติมให้ผมเติมให้
โดน นี่โดนแรดโดนแรด
โอ้ผมตาย
ได้
พี่กูไปไหน
กดเกิดแล้วกูกดเกิดแล้วเกือบตายโดนซัดคาป้อมแต่ว่าเกิดทันเมื่อกี้
พี่ผมได้สามตัวเลยเมื่อกี้
ดันกลางมาหน่อยเปิดป้อม
ตัง5,000ห่างกันมา2,000อ่ะ
ทุกคนครับรอก่อนครับเดี๋ยวตอนนี้ผมกำลัง
ทำหน้า
support อยู่นะครับผมยังแรงไม่ได้นะทุกคนตอนนี้เราจะเป็น support ที่ดีนะครับผมจะสอนเล่นตำแหน่งที่อยู่เบื้องหลังแห่งชัยชนะนะครับก็จะมี
แพ้
กี่วิ่ง
ขี้อยู่นะครับเบื้องหลังชัยชนะ
พี่เต็มแมปแล้วมั้งผมว่าถ้าชีวิตจริง
ก็ตัวนี้ไงตอดช่วยเองไง
เบ็ดกันทั้งแมป
ตอนนี้เขาสามารถไปโลกกว้างในตัวคนเดียวได้แล้วนะครับ
<laughs> โตแล้ว
เขาโตแล้วนะครับ
โตแล้วไปไกล
เดี๋ยวใจเย็นมันมาเยอะ
อย่าเอาเลยเอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย
มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะ
พี่มามันตรงนี้แล้ว
แม่ง
สโลแล้วพี่สโลแล้วสโลไลท์
จำ
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งไม่สนใจกูเลยตัวเหี้ยเนี่ย
ไปลูกพี่ไปแล้วเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาแล้ว เอาดิโอ้โหแทงไม่รู้ซะแล้วว่าเรามากับใคร
เอาเลยพี่ อื
มา
ม
จากหน้าไล่ยันบ้านมีเกิดไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเกิดให้ไปเลย
โอเคพี่
ใส่มันตายกันไปข้างอ่ะเลนกลางเลนกลาง
กลางพี่กลาง
นักมวยหรือจะสู้นักเลง
อืม นี่ไงเยอะจัดเลย
มาดิศักดิ์ศรีไม่ได้มีไว้ค้ำคอมาเยอะกว่าเอาดิมึงโดนแน่พลังแห่งตด
<laughs> โคตรเยอะเลย ล้อมจับแล้วล้อมจับแล้ว
แบบฉีในตัด มันต่อยใคร
มันอยู่ในนี้เหรอ
ปุ่มนี้ปุ่มนี้ เอา
เอา เอาอยู่นี่ พลังแห่งตดพี่
โอ้ยกูวิ่งช้าเหลือเกิน
ไม่ไหวแล้วโว้ยกัน
พี่แบ็คไม่มี skill วิ่ง
เอ ออย่างมาตรงนี้ต่อไอเซเนียล
ล่างมีข้างล่างมีระวังระวัง
กำลังไปเฮ้ยผมเคลียร์กลางให้นะผมเคลียร์กลาง
เอามันยืนนิ่งทำไมมันคิดว่ามันหายตัวหรือไง
พี่ไอ
เอามาอยู่ตรงนี้
พลังแห่งตดพี่
แทงไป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 
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
ได้ถอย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 
มันอยู่ตรงนี้หรือเปล่าวะ
ไม่ใช่
สลับกันสองเลนทันเลย
กูไปแล้วเซเนียลถอยมาเร็ว6 วิ 6 วิ 6 วิเซเนียลถอยมา4 วิ 4 วิ 4 วิ
ถอยเลยพี่ถอยเลย
พิจารณาเลยพิจารณาเลยพิจารณาเลย
ปล่อยก็ได้พี่
มาไม่ทันว่ะ
คิดว่าเนียนมากเลย
พี่อาตามมาพี่
เอาแวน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 เอาไป
เฮ้ยไม่พี่เกิดหนีไม่เอาไม่เอาเอาเนี่ยแทงก็ได้แทงก็ได้
ไปอยู่แวนไปอยู่
เอาแตงแตงแตง จ้าลาวันนะงานนี้
ได้พี่ได้โอ้โหเลือกแค่นี้
เอาเลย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 
สตันโดน
สโลไลท์สโลไลท์พี่สโลไลท์
เจ็บเจ็บ
ช่วยด้วยผมไล่หน่อย มาดิ
โอ้ไม่ว้ามาพรุ่งนี้เลยล่ะหนู
เฮ้ย
เอาไอ้แทงก่อนดีเอาไอ้แทงก่อนดีเอาไอ้แทงก่อนดี
โดนดักโดนดักโดนดัก อะไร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 
มาแล้วมาแล้วพี่สโลสโลสโล
เอาไอ้แทงก่อนดีเอาไอ้แทงก่อนดี
บนนะบนนะบนบนบน
ไม่บนแล้วไม่บนอะไรทั้งนั้นจะเอากลาง
คนอะไรแล้วโอ้แม่งอย่างไกลเลย
ไม่บด ผมมาตีผมมาตีผมมาตี
มึงจะเดินไปทำไมเลนบนวะ เออเอาดิ
มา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 
ผมเลือดน้อยนะผมเลือดน้อย
ดี
เอ็มมาอยู่ใกล้ๆพี่เรื่อยๆ
ดาร์กดาร์กดาร์กเอาดาร์กปล่อยล่าง
ตำรวจตำรวจ
ดัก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 
เลยเนี่ย ไป รวยกันทั่วหน้า
ไปกลางคนนึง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 
เซเนียล
เดี๋ยวไปเอง
โดดโดนจำ
มาทำไม เพื่อนมาทำไมละเพื่อนมาทำไมละเพื่อน
รู้จักระเบิดขี้เปล่า
และได้กลับไปแล้วนะพี่
ทีมันจะหายตัวต้องจำละตรงที่มันหายตัวเอาไว้ เหลี่ยมเตอร์ไอตัวเนี้ย
ตีป้อมดิพี่ตีป้อมซีตีป้อมซี
ผมไล่อยู่ผมไล่อยู่
ไป เข้า เอาแม่งเลยแม็กแรงพออยู่แล้ว
เอาเลยเอาเลยพี่ดูพี่ดูดิพี่ดูดิ้
แรงพออยู่แล ว แรงพออยู่แล้วจบได้จบไม่มีเลี้ยงเลี้ยงเดี๋ยวแพ้
เรียกเดี๋ยวแพ้
เราต้องดูสังขารตัวเองก่อนว่าเราคือ support
ลองอยู่
ตีป้อมอย่างเต็มที่อยู่ครับ
เอ้ากูโดนอีกแล้ว
ระเบิดปะ
โอ้ย
ผมไม่โทษทีเพื่อน ulti ไม่ทัน
15 คิว
13 ซับ
สุดอยู่แล้วพวกเราอ่ะพี่ชาย
มาดิมาดิ
มาดิกี่ตัวก็ไม่พอ
เป็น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 
อยากไป
เป็นเป็น
มันเร็วเลย
หล่อเท่ในป้อม
เฮ้ยไอ้ เออ
กูตาย
มันโผล่เข้ามาในเฟรมประมาณ1 วิได้มั้ง
มีช่วงเวลาให้ได้ออกคลิป1 วิกระต่ายไปทำ work โชว์ในบ่อก็ด้วยนะได้ MVP ได้ไงวะก็ดูสร้างความเสียหายแล้วกันจะ50อยู่แล้วพูดได้เหรียญ support ครับทุกคนครับดูดิครับว่ามันสื่อถึงอะไรครับก็มันคือถึง support ที่ดีก็โอเคครับสำหรับทีม support ก็กัดฟันทำให้เลยนะก็ตามนี้ครับทุกคนมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะชนะนะครับถ้าหากว่าเราเจอฝั่งตรงข้ามที่มันตัวที่มันนั้นๆกว่านี้ก็อาจจะไม่
เปลี่ยนไอ้นี่ไป
ได้ชนะอย่างนี้นะครับทุกคนก็ถ้าอยากให้ทำทีมอะไรอีกเนี่ยนะครับก็ช่วยดูนิดนึงว่ามันทำได้หรือเปล่า <laughs> ก็เขียนคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับจะอ่านทุกคอมเมนต์สำหรับวันนี้ผมแล้วก็ทีมงานแล้วก็แบ็คคุงขอตัวลาไปก่อนฝากช่องแบ็คคุงด้วยนะครับทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงก็ใครชอบก็
เออผู้หญิง
<laughs>
โอ้
เข้ามาดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย